มีคนคอมเมนต์มาเหมือนกันเขาบอกว่าพออ่านรายละเอียดจริงๆอ่ะเข้าใจแล้วนะว่าทำไมไม่จ่ายทุกคนเพราะเอาเศษเงินไปแจกคนรวยเนี่ยเขาก็จะไม่ใช้
เดี๋ยวเรามาฟังคอมเมนต์จากอีกกลุ่มหนึ่งกันบ้างนะคะ เขาบอกว่าคนมีเงินน่ะมันผิดตรงไหน เขาอุตส่าห์มานะพยายามกว่าจะมีเงินได้ พอเสียภาษีให้รัฐค่ะ รัฐกลับทิ้งลอยแพ ถ้าจะแจกคนไทยทุกคนต้องเท่าเทียมกัน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้อยู่กับบีมภัคมลสายขุนทศ
และนัตตี้ดวงกมลคล่องบุญจิตในรายการหยิบเม้นต์มาเล่นข่าว รายการที่เราจะหยิบเอาคอมเมนต์ในโลกโซเชียลมาเล่าให้ทุกคนฟังกันค่ะ
โดย อี พี นี้นะคะจะเป็นเรื่องอื่นไปไม่ได้นอกจากเรื่องของ DigitalWallet ค่ะเพราะหลังจากที่นายกเศรษฐาทวีสินเนี่ยเขาได้ออกมาแจกแจงรายละเอียดไปเมื่อวันศุกร์ที่ สิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมาก็เรียกได้ว่าคอมเมนต์เนี่ยค่อนข้างถล่มทลายเลยนะคะในโซเชียลทางเรานะคะก็เลยรวบรวมคอมเมนต์ของชาวเน็ตจากแพลตฟอร์ม DXT360 แพลตฟอร์มติดตามข่าวสารและเสียงของผู้บริโภคของบริษัท DataXet จำกัดค่ะ
ต้องบอกก่อนนะคะว่าคอมเมนต์ที่เราหยิบมาอ่านให้ฟังกันในวันนี้ค่ะ มันเป็นเพียงแค่คอมเมนต์บางส่วนเท่านั้นนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วค่ะ จากการรวบรวมของ DXT สามหกศูนย์ ค่ะ เพียงแค่ สาม วันตั้งแต่วันที่ สิบ จนถึง สิบสาม พฤศจิกายนค่ะ มียอด mention แล้วก็ engagement ของคำว่า Digital Wallet เนี่ยมากถึง ห้าแสนสามหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสี่ ครั้งในโลกโซเชียลค่ะ
จริงๆนะพี่นัตตี้คือที่ไปส่องมามันก็เจอคอมเมนต์ที่หลากหลายด้านแหละก็มีทั้งคนชอบคนไม่ชอบแต่ว่าในส่วนของคนที่ยังเชื่อมั่นในพรรคเพื่อไทยอยู่นะเขาก็คอมเมนต์มาว่าการเป็นรัฐบาลเนี่ยมีทั้งคนรักแล้วก็คนเกลียดไม่ต้องสนใจคนวิจารณ์หรอกแค่อธิบายเหตุผลให้ประชาชนเข้าใจใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อเนี่ยเราห้ามไม่ได้หรอกถ้าเราทำดีที่สุดแล้วเราก็ควรจะภูมิใจ
อืม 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 แต่ว่าจริงๆ ตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่ามันมีหลายคนนะที่เขาอะเริ่มจะไม่เชื่อมั่นในพรรคเพื่อไทยละ ไม่เชื่อว่านโยบายเนี้ยมันจะเกิดขึ้นได้จริง อย่างคนนี้เขาก็บอกว่าดึงเวลาไปพฤษภาคมปีหน้า พอใกล้ๆถึงเนี่ยเดี๋ยวก็เลื่อนไปอีก อ้างว่าติดนั่นติดนี่จะไปแจกอีกทีเนี่ยก็ใกล้ๆหาเสียงละ กว่าจะถึงปีหน้า ชาวบ้านเนี่ยก็กรอบกันพอดีจ้า
อ่ะใจเย็นๆก่อนบีมก็เจออีกเม้นต์หนึ่งอีกมุมมองหนึ่งที่น่าสนใจเขาเหมือนคอมเมนต์ถึงรูปแบบของการแจกเงินเนี่ยแหละว่าการที่รัฐบาลเนี่ยเลือกแจกเงินในรูปแบบดิจิตอลเนี่ยมันเข้ากับยุคสมัยถ้าเราใช้จ่ายอย่างรอบคอบเนี่ยก็จะได้ประโยชน์แน่นอนค่ะ
อืม ต้องบอกก่อนเลยว่าจริงๆแล้วคำว่าเงินดิจิทัลค่ะสำหรับหลายๆคนเนี่ยความเข้าใจอาจจะไม่ได้ตรงกันหมดทุกคนเนาะอย่างคอมเมนต์นี้ค่ะเขาบอกว่าอะไรคือเงินดิจิทัลเราทุกคนเนี่ยเข้าใจดีแล้วหรือยังแล้วเงินดิจิทัลล่ะหน่วยมันคืออะไรเทียบหน่วยแล้วเนี่ยมันจะได้กี่บาทแล้วคิดถึงพื้นที่ห่างไกลล่ะคุณยายคุณป้าร้านขายของชำเล็กๆเนี่ยเขาจะเข้าใจไหมและเขาอ่ะจะตั้งราคายังไง
อ่ะงั้นขอชวนเมาส์ต่ออีกมุมนึงแล้วกันก็คือเรื่องของคนที่จะได้รับผลประโยชน์จากนโยบายนี้อย่างคนนี้ก็มีคอมเมนต์เหมือนกันบอกว่าเงินหนึ่งหมื่นน่ะมันมีค่าสำหรับคนจนเขาสามารถไปลงทุนค้าขายเล็กๆน้อยๆหรือจับจ่ายใช้สอยซื้อข้าวปลาอาหารแห้งซื้อของใช้ก็ได้
อืม ค่ะ แต่ตรงเนี้ยคนอื่นเขาไม่ได้มองเหมือนกันหมดไง อย่างเรามาดูเนอะเขาบอกว่าชาวบ้านน่ะจนเหมือนเดิม พ่อค้านายทุนรวยมากขึ้น และที่แน่ๆเลยเนี่ยเงินที่ได้มาเนี่ยก็ต้องไปกู้เข้ามาอีก ภาระหนี้มันก็จะไปตกเป็นของคนไทยอีกเนาะ อย่างเช่นแทนที่เราจะนำเงินน่ะมาพัฒนาส่วนอื่น ไม่ว่าจะเป็นพวกระบบคมนาคมต่างๆ หรือว่าทำอะไรที่มันหารายได้เข้ามาในประเทศเนี่ย มันก็น่าจะเหมาะสมมากกว่า
คืออันเนี้ยเหมือนเริ่มแบบขยับเป็นคอมเมนต์ภาพใหญ่ขึ้นมานิดนึงแล้วบีมขอชวนคุยที่ภาพใหญ่เลยละกันบางคนเขามองนะพี่นัตตี้บอกว่าเฮ้ยนโยบายนี้อาจจะกระตุ้นเศรษฐกิจได้อย่างคนนี้เขาเม้นต์มาเลยบอกว่าการบริโภคสินค้าอุปโภคบริโภคเนี่ยจะเกิดการหมุนเวียนครั้งใหญ่แล้วก็ทำให้เศรษฐกิจเนี่ยถูกกระตุ้นอย่างแท้จริงการเติมเงินให้ประชาชนส่วนฐานรากที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในสภาวะที่ประชาชนส่วนนี้เนี่ยไม่มีเงินจับจ่ายใช้สอยมากพอจะทำให้เกิดการกระเพื่อมอย่างแรง
อืม ค่ะ จริงๆเรื่องนี้เป็นเรื่องที่นัตตี้เองก็คิดด้วยเหมือนกันนะ คือในเรื่องของระยะเวลาระยะขอบเขตของการใช้เงินน่ะ ดูอย่างเมนนี้เนอะเขาบอกว่าที่จริงเนี่ยมันควรจะใช้ได้ทั่วไป ไม่ควรที่จะมีการกำหนดเขต แล้วคนที่เข้าไปทำงานต่างจังหวัด แต่ว่าภูมิลำเนาอ่ะเขาก็อยู่อีกจังหวัดนึงแล้วเขาจะใช้เงินยังไงอ่ะ มันไม่ลำบาก มันจะต้องไปใช้ในพื้นที่ที่เป็นชื่อทะเบียนบ้านเราอยู่หรอ มันจะกระตุ้นเศรษฐกิจทั้งทีอ่ะ มันควรที่จะให้ครอบคลุมทั่วถึงทั้งประเทศไปเลยมากกว่า
งั้นขออีกเรื่องนึงที่เขาเถียงกันเยอะเหมือนกันในเน็ตนะก็คือเขาอ่ะบอกว่าเกณฑ์ของนโยบายนี้มันแบบจริงๆมันไม่ได้แจกทุกคนมันไม่ได้แจกทั่วหน้าทีเนี้ยก็เลยมีคนคอมเมนต์มาเหมือนกันเขาบอกว่าพออ่านรายละเอียดจริงๆอ่ะเข้าใจแล้วนะว่าทำไมไม่จ่ายทุกคนเพราะเอาเศษเงินไปแจกคนรวยเนี่ยเขาก็จะไม่ใช้มันสูญเปล่าจึงเลือกแจกกลุ่มที่ต้องการจริงๆนี่เอง
อืม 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 เดี๋ยวเรามาฟังคอมเมนต์จากอีกกลุ่มหนึ่งกันบ้างนะคะ เขาบอกว่าคนมีเงินน่ะมันผิดตรงไหน เขาอุตส่าห์มานะพยายามกว่าจะมีเงินได้ พอเสียภาษีให้รัฐค่ะ รัฐกลับทิ้งลอยแพ ถ้าจะแจกคนไทยทุกคนต้องเท่าเทียมกัน ถ้าจะมีกลุ่มไหนไม่ได้ ก็ไม่ต้องไปแจกมันทั้งหมด ทุกคนต้องเท่าเทียมกันค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะต้องบอกก่อนนะคะว่าคอมเมนต์ที่เราหยิบมาอ่านในวันนี้มันเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะ ซึ่งบางคอมเมนต์ค่ะมันอาจจะถูกใจเรา หรือบางคอมเมนต์มันอาจจะไม่โดนใจเราก็ได้ค่ะ
และ อี พี หน้านะคะถ้าอยากให้บีมกับพี่นัตตี้เนี่ยหยิบคอมเมนต์ประเด็นอะไรมาถกเถียงกันเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์กันมาข้างล่างคลิปได้เลยนะคะ
ในวันนี้ค่ะทางนัตตี้และน้องบีมขอลาท่านผู้ชมไปพร้อมๆกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ